มาเดินเล่นค่ะทุกคนเดินย่อยอาหารตอนเย็นบรรยากาศดีมากเลย <laughs> บรรยากาศดีมากๆเลย แต่กล้องเวลาไม่เป็นเดินทำไมมันดู สั่นมากๆก็พยายามจับอยู่นะ เป็นทุกครั้งเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวแม่เพ็ญจะหันกล้องให้ดูบรรยากาศ ตรงนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟ เนี่ยค่ะสถานีรถไฟนะคะ รถไฟยังปิด เพราะว่าเขาซ่อมแซมทางจะไม่เปิด หน้าร้อนนี่มักจะปิด โอ้บรรยากาศดีมากเลยที่นอร์เวย์ ทั้งทั้งที่ฝนตกนะนี่ดอกไม้สวยงามมากทั้งทั้งที่ฝนตกนะวันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฟ้ามืดมัวมน แล้วฝนก็ตก ตกทุกวันเลย ฝนเยอะแต่ว่ามันตกมันตกไม่แรง มีบ้างตกแรงแต่ว่า สองสามวัน นี้ตกไม่แรง มาเดินรอบสะพานแล้วสะพานนี้ก็ยังไม่เสร็จค่ะ แต่แม่เพ็ญก็จะถ่ายมาเรื่อยๆถ่ายพอได้ ได้ข้อมูลนิดหน่อยอุ้ยนี่เห็นไหม เออได้เยอะแล้วอันนี้สะพานเขาจะเปิดภายในไม่กี่เดือนอีกสองเดือน เขาบอกว่าสองเดือนก็จะเปิดละ ถ่ายไปเรื่อยพอ มีการบ้านส่งพี่อยู่นะคะทุกคน คุณลุงเดินไปก่อนแล้วเมื่อกี้นี่ขึ้น ขึ้น ไลฟ์สดนะ <laughs> เวลาเดินจะถ่ายเอาบรรยากาศเอาบรรยากาศสักหน่อยค่ะ ทีนี้ หลุดจังเลยเนี่ยแต่เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด มันหลุดแล้วก็เวลาเดินนี่มันสั่นสะเทือน เราต้องเดินช้าๆมาเดินกับคุณลุงนี่มัน จะต้องเดินไวหน่อยเดี๋ยวนี้แกเดินไวแกขาแกแข็งแรง แต่ก็ขึ้นขึ้นลงลงนะ ว่าขาแข็งแรงแต่ก็ยังขึ้นขึ้นลงลง บางที แกเดินไม่ไหว ขึ้นนิดขึ้นหน่อยนะคะทุกคนนะ ไป ไปเรื่อยๆกะว่าจะไม่ตัดต่อหรอกจะ หา เอาความเคลื่อนไหว หา งาน งานบ้านการบ้านก็ว่าไป ส่งพี่อยู่เนาะ สักสองสามนาทีก็ยังดี ไปขึ้นสะพานด้วยกัน เขามายืนทำอะไรตรงสะพานอ่ะ เขาไม่ได้กันอะไรนะพักผ่อนพักผ่อน อืมยืนรอเพื่อนเขา อืม ขึ้นสะพานค่ะ ภายในปีนี้สะพาน จะหายไปละ ขึ้นก่อน อีกสองเดือนนะคิดว่าสะพานก็จะเอาลง
Det er jo ganske
บันไดเนี่ยบันไดข้ามแม่น้ำเนี่ยเขาจะลงแล้วก็อันนี้ก็เป็นสะพานชั่วคราว ภายในสองเดือนนี้ก็เอาลงแล้ว เดี๋ยวให้ดูสะพานใหม่ นู่นค่ะสะพานใหม่สะพานใหม่ไปนู่นเลยเนี่ยให้ดูสะพานใหม่ <laughs> ปิดสองปี ไปแล้วคุณลุงไปก่อนละไปก่อนละสะพานนี้ใช้แค่สองปีไม่เป็นเดินผ่านบ่อยนะคะ ถ้าจะมาขึ้นรถไฟหรือไปว่ายน้ำโอ้โหพูดถึงไปว่ายน้ำไม่ได้ว่ายน้ำนานละ นานเลย <laughs> ไม่เป็นไม่มีอะไรสำคัญสำคัญเป็นข้อมูลที่สำคัญสำคัญนะคะ <laughs> ขี้เกียจหาข้อมูลมาถ่ายเป็นการบ้านเฉยๆเป็นการบ้านการบ้านเดี๋ยวไม่เป็นมาดูตรงนี้ก่อน ดูแม่น้ำเนี่ยเป็นทางรถไฟที่คุณลุงทำงานอะทำงานให้บริษัทรถไฟ รอว้าว <laughs> รอไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นไม่เป็นตามไม่ได้ยินเสียงก้าวตามแกแกอยู่หรอก <laughs> มันเป็นก็จะไม่ Jeg skal bare ta gå foran deg. สวยทิวทัศน์สวยงามไหมคะทุกคนดูภูเขาสวย ภูเขาลูกนี้แหละค่ะที่ว่าแม่เพ็ญขึ้นไปข้างบนกับคุณสายพิน ลูกนี้แหละ <laughs> แต่ว่าเราขับรถไป เวลาแม่เพ็ญเดินก็จะเดินตรงเนี้ยตรงตรงหน้าเลยตรงนี้แหละ ถ้าขับรถก็จะต้องไปฝั่งโน้น ทางทางขึ้น พูดถึงสะพานนี้ก็สวยเหมือนกันนะ โอเคแล้วค่ะเพื่อนๆทุกคนในห้านาทีละ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ <laughs> ได้การบ้านให้ไปอยู่ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะ สุขกายสุขใจขอให้มีความสุขสวัสดี ยิ่งยิ่งขึ้นไป สวัสดีค่ะ